เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ <laughs> อันนี้แม่หมอก็มีมีแนวอยากหัวขวัญอยู่หัวขวัญหัวขวัญผัวดอกว่าบ่หัวขวัญไปดอก <laughs> ที่ไปสาปลาพี่น้อง <laughs> ไปชวนเมียไปไปสาปลาเฒ่าว่าซั่นปลามันสิซาน่ะน้องน้อยๆนึงพี่น้อง <laughs> แม่หมอก็เตรียมหัวขวัญเพิ่นอยู่เดี๋ยวนี้ว่ามันสิมีปลาคือเพิ่นคิดบ่ <laughs> เจ้าคิดบ่ว่ามันสิมีปลาน่ะเฒ่า เจ้าให้ข้อยลงนำบ่เดี๋ยวนี้ ข้อยไปลงนำเจ้าเด้อ
แล้วก็ใส่เกลือบุตร
บ่ได้ บ่ใส่ได้เด้อกระวุด เอาเสียงโหลดไผอีกเลยเฒ่า อย่าว่าได้เสียงโหลดคนมาเบิ่งไผนะ <coughs> น้องปลากะน้องน้อยบ่แม่นน้องใหญ่เจ้าสิช้าไปทางใด อาชีพชาวนาพี่น้อง หากินตาม <laughs> บวกงัวบวกควาย <laughs> เลี้ยวหาทางเสียไปอย่าไปเฮ็ดแบบนั้นเอาเอาเจ้าเสียไปทางใดเอาเมียสิถาม <laughs> ไอ้ชามาพี่ก็คือเก่าแล้วปลามาอยู่ทางนี้เด้อ ปลามันมันมาอยู่ทางนี้เด้อ อืม
หาคอนใหม่มาก่อนนะเฮ้ย
คนใหม่ไปสร้างอีก ตัวเองเป็นผู้ชายไม่ใช่หมู่หาคนใหม่
ลงมาแล้วนะ โอ้
บอกมาริโอ
บอก มันจับที่บาริโอ
ไปเอาคู่ใช่นะไม่ใช่คู่นะ
เรียกครูนะเอาครูนะไปเอาไปนี่
โอ้มามาจากไหนมันจับ
อย่าพาแล้วน่าจะไรอยู่นี่
อย่าพาว
ยืนนี่เนี่ยมึงกัน
นี่
เมื่อยดิ
บอกน้อยระวังเด้อลูกปลาดุกนะฮะ
เอาไอ้จับปลาดุกแต่จับหัวนี่
น่ะปลาดุกแล้วมันสิหนีหัวชูนะ
มาอะไรสู้
ปีบมีแต่ปลา ซิวพี่น้องฮะ เออเอาใส่คู่นั่นลูกเอาใส่คู่นั่น เขาสอนก็ได้ได้เถ่าเอ้ย มีแต่ปลาขับฟอง เอาลงไปยังปลานะฮะนะบ่แม่ว่า
ปลาลูกมือ
น่ะเด้นะกูจังว่าอยู่วังใดนี่ลูกก็ดี
จับแข็งไงลี่ก็จับแข็ง พอแล้วพอพอแล้วสำนักพ่ออุ้มได้
อืม เป็นไงพี่
เป็นไงพี่ชาย
<laughs>
ที่ช้อนผมได้ปะ
มีแต่ปลาขาว
แหน่เย็ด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 ชนยังไง
สีคำคอมาลายสิ้นกูเห็นแต่แรกเลยกูเลย
น่ะลงบนลงบนลงบนนี่เป็น มาจับนี่นะลี่มาจับนี่มันจะไปบ่ได้นี่นะนี่ไปแล้ว
เด้เด้นะเด้นะป้าวะ
มาจับแย่งให้เป็นยอดนี่โอ้ย
สองตัวนี่ไหม
เอาปลาก่อน
นี่นี่เท้าตัวหนึ่งนี่เท้านี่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 
เอาเลยเลยเอาเลย
นั่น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 
เอาเลยเอาเลยลึดมือ
เย็นมันได้มันได้
เอาเลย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 
มุมตัวใดมันได้
เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยลึดมือไปซับ นี่นี่เอาเลยเด็ดเอาเลยได้มันได้
ไอ้ครูนะมาลูกครูนะ ยัง
บักหาเนอะ นี่ได้ตัวหนึ่ง
ยังคืออะไรนี่
เอาพอสิจ้างน้ำเจ้า
โอเค
โอ้กูเบื่อด่าบักโอ้นี่เด้
ตัวนั้นยังวะ
โอ้โหเลยนะญาติปั๊บกู สร้างมีในทงเขาอยู่
สีดำปื้อๆอยู่ยังวะ
ญาติ
<laughs>
ปลาเข่งกูเด้อ ปลาเข่งตัวเดียวมันญาติกัน
อื่นนะ
อะไร
หาบาทเนี่ยคอยหาเด้อมันไม่เตะสะไปได้บ่โอ้นะ
บอกโอ้ยหมอกไปค่ะ
คอยหาน้ำเงาใหม่นะ
ขายห้า ก็
หาไปเป็นแถวเป็นทันไม่ช่วงหันช่วงนี่จักหมุนได้หามัน
ว้าย
น่ะเด้นะพอเอาแม่แม่เอาแม่
โอ้ยตุ๊กเกียกตุ๊กเกียกพวกปลาคอ
โอ้โหปลาคอโห
รีบปลาคอ
เอาเอาเอาป่าวะผู้ผู้ทางล่างบักแหงคุณนี่นะพอนี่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 
ในทงกูมีตัว
นะ
นานาหางปลานะโอ้ยนี่นี่
บักโอ้ก็มี
นี่เออ
บักบักโอ้ได้เด้อตัวหนึ่งโอ้ยอย่ามาว่าเว้นก่อนอีก
นี่ใหญ่ อุ้ย
ปลานี่นี่คือมี ไปนี่นี่นี่
จะจะซาจะซา
ว้าว
มันจะน้ำห้อยตีนในปลาเนี่ย
มาสะบ่เดี๋ยวนี่นั่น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 
ใช่
ไปไป
ยังกระเล็บกระเล็บลงได้นั่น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 
ได้แล้วแม่ตัวหนึ่ง
เอาเอา
อีนี่
เออได้อยู่ไหม เป็ดเฮาได้กินในนี่นะ
นี่ได้ปลาเค็งเด้อ
อืม
แต่ปลาเค็งนะแม่นี่ตัวหนึ่ง
กูเราได้
<laughs> บักโก้ใส่ชุดวันเกิด
วันเกิดพิเศษนี่ได้แม่
เออเอาแม่แม่นะ
โอ้ยงมตีเธอตีนอันนี้นี่
ก็ได้แต่ว่า
อืม
นี่เห็นสองตัวเลยแม่
เกกกก
อืม
แม่เห็นสองตัวเขาแม่ปลาเข็ง
อืม เออเออจับเอา
ปลาเข็งเนอะ
เฮาเว้าอยู่แม่จะชื่อว่าในได้ใช่เฮาเว้าว่าส่งนะนะ
มันบ่เป็นหยังดอกไม่ใหญ่
บ่เป็นแล้วตัวเองบ่ได้ซักหมู่บ่ซักนี่ติเลย
มันบ่เป็นหยังดอกเครื่องพันขา
เนี่ย
นี่นี่ทอพอ
ไหน
เบิ่งนะนะ
นั่นนี่แล้วมันจะไปบ่ได้ไหมวะครับวะนะ
นี่นะแม่ว่านี่
ไหน
นี่นี่ในว่างกันก็เพื่องตัวนี้งมเบิ่งในกว่าเฮ้ย
นี่เห็นแล้ว
เออ น่ะขนาดว่ากูเอาอันนี้เคลียร์เบิ่งซื่อได้นี่
กัดเสียได้
ซุ่มงมปลาก็ดิ
นะครับ
น่ะเด้นะมันสิออกข้างในแล้วนะแม่ว่า น่ะเด้น่ะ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 
เนี่ยเราไปถอดรองเท้าได้อยู่
โบนะโบ
เจ็ดก้อนเลย
โอ้ยสอดมือในเฮือนกับบักลายหนึ่งลูก
ปล่อยให้มันใหญ่ จะพาจะยังมันไปมัน
หาเจ้าก็ลูกเสียไว้พอ
ลงไปเอาเลยโอเคเอ้ย
ป้าหยังอีลอย
เดี๋ยว
ปลาดุกอะไรบอกไปเลยปลาเค็งเลย
จะขอเขานี่นี่
มันแต่ปลาเค็งอยู่ๆอยู่
ตัวหนึ่งกูอยู่ไปใส่นี่
อ่ะน้ำบักแหงปลาชัย ควรให้มันเป็นอันนั้นมันก็ขึ้นมาเลยเฮา
เฮ้ยวุฒิ
<laughs> ลูกหลานงมปลาก็จะเขาเห็นอันนั้น
ยากนะบ่โอ้นี่
นี่นะนี่นะแหงนี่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 ปลาเนี่ยนี่นี่เห็นบ่นั่นนะ โอ้
อันนี้วะ
เออ
นี่แหละ
เล่นค่าขนาดได้ค่ะเมย
อันเด้น่ะค่ายทั้งวันนะกูเอาเก็บเก็บมาให้มึงอ่ะ
นี่นี่ลูกนี่ตัวหนึ่งนี่ นั่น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 
ปลาคอแม่
งมมันนี่ออกกันเด้อแม่
ปลาคอ
ทำไมทุก
นี่เด้นั่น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 
อะไร พ่อก็
เอาแล้วอีนี่ที่บ่เห็นจะประคอง
อีลิลลี่พี่ตัวหนึ่งนี่นี่นี่ป้าวะนี่
สุดมือ
นั่นเด้แต่ป้าว่ากำปลาทำนักก็บ่ได้หลานก็ดี
ไปเด้ตรงนี้นะบ่ได้ทำฮะ วางนี่
โอ้เป็ดนั่นแหละสิกิน
ฮะบ่เห็นทำได้ประคองอย่างนี้นะ
แล้วก็สอง
บักใส่ชุดวันเกิดนี่แหละ
ไป
<laughs> ดากดับปื้อๆอยู่ <laughs> ดื้อว่าลุงเคี้ยวอีกเลยเนาะกลัว
งานนี้กูสิจกกิน
<laughs> ตัวกี้เสียดากมันเลยเปล่า
อยาก
นี่นี่นี่ป้าวะนี่นี่เบิ่งดูนี่ นี่นี่นี่งมเบิ่งนั่นนั่นนั่นตัวบักง่ายนั่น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 เอานี่แม่ เอา
มันเอาหูหอยไปแล้ว
งั้นน่ะปลาขอคุณน่ะเห็ด
นี่นี่นี่ตัวดึงนี่
เฮ้ย
คอยงมป้าวะนี่นี่นี่โอ้ยนี่นะในมือนี่ โอ้ยหลานกะ น่ะเด้น่ะบ่ได้อีกเลยนะพี่น้อง
นี่กูได้ได้
มันสะดวกสะดวกพอนะโอ้นะ
อืม
นี่ได้แล้ว
น่ะ
รู้ใจเอาไป
อืม
ฮะ
นี่มันย่างผ่านนี่แหละปลาเต็มเป็นวุ่นอยู่มันย่างผ่านนี่
ไม่ใช่ถ้าเจ้าเห็นปานนั้นบ่วุ่นๆปาน
โอ้ย
วุ่นๆปานผึ่งบ่เดี๋ยวนี้
เออ น่ะนี่
อื้อพี่น้อง
โอ้ยมันนะไปเลยแม่
ปลาก็ดี มีแต่ขี้โตมลูกลอกอยู่
โอ้ แม่โอ้เอ้ยเห็นปลากูไปเลย
<laughs>
กูขอด้วยนี่
ไอ้ปลาใหญ่
เน่เน่ ไม่ใช่เลยตัวหนึ่งนี่นี่นะ ลิลลี่ ที่กูเห็นแวบๆลงได้นี่ นั่นเอาไหมลูก เอาไว้ เอาไว้นั่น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 
นี่ชูอย่าญาติกู
นั่น นั่นเด้นะเอาแม่แม่
นี่อย่าญาติอย่าญาตินี่อีควายมึง
เห็นกับประกอบนี่
เอาไว้ เอาอุ้ย
เอานั่นเด้นะแม่ว่าอยากญาติกันให้ยังเว้ย
นี่ไปเลย เอ้ยอยากญาติกูลาย กูได้ ส่งกูก็สิเลิกนี่เลยใช่เลย
อ่าไพ่มันยังไม่จะหยาดกันไหม ตะเคียงนี่ให้มันจับง่ายทุกคนจับง่าย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย แม่ก็ใช่เลยปลาขอนี่
หัวพระชิหูลำโต เล็บ
นี่เอ้ยบ่แม่นปลาขอปลาเข่ง โอ๊ยดอกไม้
นี่กูว่าแล้ว
เด่นได้แล้วเป็นแต่ว่าตีนปลาขอตีนใหญ่
อืมหัวตีนหยักเออ
โอ้ นี่นะ มันเหยียบมันเหยียบป้าน่ะจะตายเหรอ
เข้าสระนะ
อ้าวบ่สะได้ได้ใส่ให้มันขึ้นตามห้อยแล้วว่าจะเอา
ป้าป้า นี่นี่นี่เอาเอา
เอาแม่บอกโอ้นั่นเด้นะ
ไอ้ยักษ์กันเต้เอาเอามัน
โอ้ ยกลัวว่าจะญาติกันเหรอ
อะไรวะกูอย่าหยาดกู กูหยาดกู คอยบริยะเลยเดินหาเพิ่น
น่ะเห็นจะทำเลย
นี่นะนะเขากัน
ถ้าอยู่เพื่อน
หึ
ถ้าอยู่เพื่อน
เขาเต็งเขาไว้
อีร้อย
นี่ได้แล้วเขากัน
อี พอ
นี่
ปลา
ยังได้เลย
ปลากะกี้ตะกี้ตมพี่น้องเอ้ย
ตัวนั้นก็มีคือกันในพอร์ต
ไม่ใช่ตัวผูกบ่
น่ะบักหลายน่ะ
เออ
สำคัญ
โอ้ยอันนี้นะ
เอามาเบิ่งด้วยลิลลี่ทงตัวนั้นนะลูก
หลายกว่าตัวนะ
นี่นี่ป้าบ่นี่
เฮ้ย
นี่ นี่นะปลาน่ะนี่
โอ้ยนี่
อุ้ยหลานก็ดี
อันนี้ประคอด
ฮอดพี่น้อง คู่สองคู่ <laughs>
เราได้ช่องโตเต็มเต็มมีแต่
มาฮอนนี่กับแม่หมอสิขอจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมื้อนี้แม่หมอพาลูกพาหลานแม่ขี้ตมหาปลาพี่น้อง <coughs> สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ